สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ ภูมิใจในความเป็นไทย อยากใส่ผ้าไทยสวยๆนะคะอย่างสง่างาม นึกถึงหญิงผ้าไทย ใช้บริการหญิงผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้หญิงมีผ้าฝ้ายหมักโคลนกับคุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายทอมือหมักโคลนสวยๆลายสวยๆคุณลูกค้านี่ค่ะ โคลนธรรมชาตินะคะ ผ้าเนื้อนิ่มมากคุณลูกค้าหญิงจะให้ดูนี่ค่ะหญิงซับในอัดผ้ากาวมาให้เรียบร้อยนะคะ หญิงมีหลายลายกับคุณลูกค้าหญิงจะให้ดูนี่ ตัวที่หญิงใส่นี่ก็คือหนึ่งลายนะคะ หญิงจะบอกว่ารุ่นนี้ที่หญิงได้มาอยู่ที่เอว 28 กับคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่หุ่นเล็กๆหุ่นดีนะคะคุณลูกค้ารีบมาเป็นเจ้าของนะคะ เพราะว่าหญิงมีเพียงผืนละหนึ่งลายผืนละหนึ่งสีเท่านั้นคุณลูกค้าขานี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นนะคะคุณลูกค้าดูสิคะลายนี้ก็สวยมากค่ะ เป็นผ้าพื้นดำนะคะคุณลูกค้าแล้วก็การทอเขาผืนเดียวกันหมดเลยกับคุณลูกค้าค่ะ หญิงขายอยู่ที่ราคา 750 บาทกับคุณลูกค้าค่ะ750 บาทนี่คือคุณลูกค้านำไปใส่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปกับคุณลูกค้า หญิงมีตะขอให้อย่างที่หญิงบอกว่าหญิงอัดผ้ากาวซับในให้ทั้งตัวคุณลูกค้าดูสิคะ แล้วก็สีแต่ละสีก็จะมีเพียงหนึ่งเดียว อย่างรุ่นนี้เขาผสมสีมาอย่างนี้ให้เรานะคะ หญิงก็จะมีเพียงผืนเดียวกับคุณลูกค้า ในราคาเพียง 750 บาทเท่านั้นค่ะ รีบโทรมาซื้อกับหญิงเลยนะคะคุณลูกค้า โทรมาที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 คุณลูกค้า add ID ไลน์หญิงมาได้เลยนะคะ ทั้ง2เบอร์เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะหญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้าสีดำสีสวยค่ะคุณลูกค้างานเนียบๆนะคะ ดูสิคะ แล้วก็หญิงมีสีสุดท้ายแล้วค่ะคุณลูกค้าขาสวยมาก นี่ก็จะออกเป็นสีน้ำเงินอมม่วงนิดๆนะคะคุณลูกค้าขึ้นไฟมากสวยๆใส่ในกลางแดดก็สวยค่ะคุณลูกค้าขับผิวเรานะคะ ยังไงโทรมาหาหญิงนะคะ เจอกันคลิปหน้าหญิงจะเอาลายอื่นมาให้ดูอีกนะคะคุณลูกค้าขาสวัสดีค่ะ